คุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยครับผมก็มีความเชื่อฟังคุณตาดีครับ
ครับเสียงเสียง เสียงกัน
<laughs>
เสียง เสียงเสียง
เออเสียงเสียงดังของชัดครับผม
เสียง ไม่เอาเสียงสิเสียงดีอยู่นี่เสียง เสียง
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาแวะมาซุ้มเขียวนะครับผมมาหาคุณยายนะครับผม มาหาคุณยายแล้วก็คุณตานะครับผม คุณตาก็ไม่ว่างเลยครับผม
ตาทำงาน
<laughs> ตาทำงานตลอดเวลาเลยครับผม
เขาบอกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้
<laughs> ตาไม่ว่างเลยครับ
อืมวันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้างแล้วทำอะไร ทำในนิดในหน่อยก็ยังดีอืมคิดว่าเราได้ทำ
ครับ
ช่วยลูกช่วยหลานอืม
ครับ
ช่วยลูกช่วยหลานเขาช่วยควานช้าง
ครับ
เราไม่อยู่เดียวดายปันวัวปันควายให้ลูกหลานเล่นนั่นเป็นประเพณีเป็นคำพังเพยของลูกหลาน
ครับ คุณตาคุณตาทำอะไรครับนี่
อย่าอยู่ อันนี้ก็เอาลอตเตอรี่สอดใส่กับซองให้เขาเป็นเรียงระดับให้เขา
แพ็ค อ่า อ่าแพ็คลอตเตอรี่ให้กับหลานนะครับผม
ลอตเตอรี่หลานเพื่อ ให้มันเร็วให้มันไวขึ้นให้มันเสร็จเร็วไว
ครับผมเพราะว่าออเดอร์เยอะนะครับผม
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก ฝนมันตกแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็ไม่ทันการไม่ทันเวลานะก็ช่วยลูกช่วยหลาน
เดี๋ยวไม่ทันฟ้าไม่ทันฝนใช่ไหมครับผม
ฟ้าไม่ทันฝนก็เลย
เดี๋ยว ลอตเตอรี่เปียกอีก
ลอตเตอรี่เปียกอีกเลยช่วยลูกช่วยหลาน
อ๋อ
ช่วยกินช่วยใช้ช่วยทำเขา ช่วยให้ลูกให้หลานเขาได้ งานทำ
ครับ
ก็ดีมีงานให้ทำก็ดี อยู่เฉยๆไม่ดี
ครับ
โบราณก็ว่าจะอยู่เดียวดายปันวัวปันควายลูกเล่นหลานเล่น
ยิง อ่าโอ้บัวบานบัวบานโอ้
บัวบานเนี่ยเขาสุดยอดเลยบัวบานเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ที่
บัวบาน ยอก ยอก
พ่อพันธุ์ที่สุดยอดอนาคต
พ่อพันธุ์ในอนาคตครับผม
พ่อพันธุ์อนาคต
สุดยอดเลยครับผม
บัวบานเนี่ยสุดยอดเลยพ่อพันธุ์ หนึ่งใน
เออ
หนึ่งในสยามเลยละพ่อพันธุ์บัวพ่อพันธุ์หนึ่งในสยามเลย
<laughs>
เออ
โอ้หุ่นสวยเลยครับ
สงสัยจะสงสัยจะจองคิวกันเป็นแถวเลย
<laughs> โอ้คนดังด้วยนะครับผม
อืมจองคิวเป็นแถวเลยบัวบานเนี่ยแน่นอนจองคิวเป็น
อ่า
แถวเลยล่ะ ในก็บัวบานต้องเป็นหนึ่งในสยามนี่ละ
อ่า อ่าเป็น
เรื่องกับผสมพันธุ์เกี่ยวกับผสมพันธุ์
ครับ เป็นลูกพ่อเบิร์ดใช่ไหมครับคุณตา
ลูกลูกพ่อเบิร์ดลูกพ่อเบิร์ด
ลูกพ่อเบิร์ดโอ้
เอ่อลูกพ่อเบิร์ดใครก็อยากได้
และ
เชื้อสายได้เชื้อสายเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อเบิร์ด
ครับผม ครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อบัวบานใช่ไหมครับผม
พ่อบัวบาน
ในอนาคต
เพราะว่ายัง แบบช้างที่ อ่าเลี้ยงง่าย
ครับ
เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่มีประวัติเสีย
ครับผมเป็นช้างนิสัยดีครับผม
ประวัติเสีย นิสัยดี บอกง่ายสอนง่าย
โอ้
เลี้ยงง่าย
หุ่นสวยด้วยครับดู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 คุณปีน
รูปร่างลักษณะรูปร่างลักษณะก็ไม่ ไม่แพ้คนอื่นเขาหรอก
ครับผมโอ้
ก็ พอพอไปวัดไปวาได้ละ
สวยครับสวย ครับ
ถ้าคนก็พอไปวัดไปวาได้
อ่า
ถ้าคนก็มีแต่เขาเขาอยากให้เป็นลูกเขย
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ
เออ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังยังใครก็อยากจะเป็นลูกเขยครับผม
เออเดี๋ยวนี้ใครก็อยากจะให้เป็นลูกเขยใครก็อยากจะ
ไม่ต้องรอนานถึงขนาดนั้นตอนนี้ใครๆก็อยากจะให้เป็นลูกเขยตอนนี้
อืมอืม อยาก อยากจะให้ไป กินอาหารกินหญ้าอยู่ที่บ้านเขาอยากอยากจะให้ไปเหยียบบ้านให้เขาอยากจะให้ไป
ครับผม ครับ
อะไรหลายๆอย่างเออให้ไป เอ่อ ไป มีความรักกับลูกสาวที่เขามีลูกสาวไว้รองรับแล้วนะแต่แต่ละเชือกแต่ละเชือกอยากให้บัวบานไป
ครับผม
ไปเล่นไปสนุก
ครับผม
ไปเล่นไปสนุกไปทักทายกันอะไรกันไป จูจีกันนี่แหละ
ครับ
จูจีกัน
อ่าต่อไปก็บ้านน้องรุ่งก็มีสาวเยอะครับผมจองด้วยนะครับคุณคุณตา
โอ้ โอ้ยได้ได้ได้เลยได้เลยเอาเออต้องเขียนระดับไปเลยจองไว้จองคิวจองคิวเลย
<laughs> จองคิวไว้เลย เออ
ถ้างั้นคิวมันจะเยอะเดี๋ยวจะสับสนกัน
ครับผมจองตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผม
เอา จองตอนนี้เลย
อ่า
เอาเอาสมุดมาเขียนไว้ปอปอเขียนสมุดไหนบัญชีคนคนแรก
<laughs> น้องรุ่งน้องน้องรุ่งคนแรกเลย
จองไว้เลย
เออ
จองไว้เลย ปอหาบัญชีไหมปอบัญชีอยู่ไหน
<laughs>
เขียนไว้เลยคนแรกเดี๋ยวมันจะสับสนเดี๋ยวจะ
ครับ
แย่งกันแล้วอืมพูดกันไม่ลงตัวกัน
<laughs>
เอานะ
จอง
จำไว้นะ
จองตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผม
จองจองแต่เดี๋ยวนี้เลยล่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนดังนะครับผม
อ่า สมมติว่าเหมือนกับรถน่ะรถ
ครับผม
รถรถอันไหนที่ ยี่ห้อไหนที่กำลังฮิตเขาก็จองกันไว้
ครับ
เป็นหลายเดือนหลายวัน
อืม
อ่า
อันอันนี้ก็เป็นช้างดังช้างดาราเราก็ต้องจองไว้แต่เนิ่นๆไม่งั้นจะจะ
จองจองไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ทันเขาไม่ทันเขา
คิวยาวครับผม
ยาว จองไว้ก่อนเลย ปอเอ้ยปอหาบัญชีเขียนเอง
<laughs>
บางใครมาก่อนมาหลังให้รู้นะปอ
เออ
ควานปอเนี่ย
เออ
อันนี้อยู่ คนอย่างนี้เนี่ยตาขาวๆตัวดำๆเนี่ยมันถูกหวยถึงสองหมื่นนั่นนี่มัน
โอ้โอ้หมานเลยครับผม
อืม มันน่ะ
เออ
แหมมันไม่กล้าซื้อลูกอมให้ตาเลยไอ้เนี่ยมันสุดยอดเลยมาเนี่ย
<laughs> ตากินลูกอมด้วยบ่ตา
ก็อยากกินของไอ้ปอนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวฟันผุเออ
ลูกอมปอ ปอเนี่ยมันได้ถึงสองหมื่นแล้วไม่เห็นลูกอมสักลูกเลยอ่ะ
เออ
ตาก็ขาวตัวก็ดำเนี่ยมันเข้าลักษณะได้เนี่ยเออ ตัวดำและตาตัวดำแรกฟันขาวด้วยตาขาวด้วยมันเข้าเข้าสเปคนั่นน่ะ
<laughs> คุณตา
มันมีมันมีเสน่ห์
คุณตาช้างช้างท้องกี่เชือกแล้วครับผม
เออเราก็ผสมพันธุ์สามเชือกเลยแหละแต่ก็คิดว่าสองเชือกนะ
ครับผม
สองเชือก
ตัวไหนบ้างครับ
ไอ้เชือก ลำพูนไพบูลย์เนี่ยแหละ
ครับผม
ที่เห็นแล้วก็ไอ้ชื่นใจนั่นก็ยัง ยังบอกไม่ถูกเพราะว่ามันเพิ่งไม่กี่วัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปตกน้ำด้วยก็ไม่รู้เป็นยังไง เราก็
อ๋อครับผม
กลัว จะไม่ สมหวังหรือจะสมหวังก็ยังไม่รู้
อันนี้เพิ่งผสมพันธุ์พันธุ์ไปใช่ไหมครับผม
ผสมพันธุ์
ชื่นใจ
ประมาณ ไม่ถึงเดือน
อ๋อ
พอดีแล้วไปตกน้ำแล้วก็คงจะยังไงยังไงเราก็สงสัยเหมือนกัน
อ๋อก็
สงสัยแต่ถ้าโชคมีดวงมีก็คงจะได้ละ
ครับผม
คิดได้แค่นั้นละอยู่ที่ดวงด้วยนะ การเลี้ยงช้างเนี่ยมันอยู่ที่ดวง
ให้ให้เชือกไหนผสมพันธุ์ครับผม
ก็เขาเรียกว่าอะไรธงชัยอะไร ฮะ โชคชัยโอ
โชคพลาย้โชคชัยครับ
ไปโชคชัย
อ่า
ไปโชคชัย
อ่า
ไปโชคชัยก็ผสมช้างของ
อ่า
นางหมูนางหมูลี
อ๋อ อ๋อ
ตัวเดียวกัน
เออ
ผสมพันธุ์ตัวเดียวกัน
ก็ ของ
การเลี้ยงช้างนั้นไม่ใช่ว่าจะโชคดีตลอดไปถ้าว่า ดวงเราไม่สมพงษ์หรือว่าโชคไม่ดี ผสมยังไงก็ไม่ได้
อ๋อครับ
ก็ไม่ได้
ต้องต้องอาศัยโชคอาศัยดวงด้วยใช่ไหมครับ
ดวงด้วยโชคด้วยวาสนาด้วย
เออ
เราต้องบูชาครูประกรรมตาประกรรม
ครับผม
บูชาในใจของเราตลอด
ครับผมต้อง
บูชาในใจในตลอดเราเรา ถ้ามีโชคมีลาภถ้าสมหวังก็จะให้ ตาประกรรมทวดประกรรมเนี่ย เออ รับสังเวยหัวหมู
ครับผม
เครื่องสังเวยเต็มที่เลยจัดเต็มที่จัดหนักเลยนั่นนะ
ถ้า ครับ ถ้าถ้าติดนี่อ่าหัวหมูเต็มที่เลยใช่ไหมครับผม
เต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่เลย
อ่าเดี๋ยวจะจะรอรอ รอหัวหมูคุณตาด้วยนะครับผมอยู่อยู่ที่บ้าน
เออน่าน่า นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวจะรอรับ
อ่าได้เลย
อ่าอ่า
เอาจัดหนักเลย
ครับผมจัดหนักเลย
จัดหนักนะจัดหนักเลย
เออ
อ่าถ้าสมหวังเนี่ยจัดหนักเลย
ก็ คุณตาก็มีประกำอยู่ที่บ้าน บ้านพ่อโอเล่นะครับผม
อ่าบ้านสำโรง ก็อยู่ที่นั่นแหละประกำหลักประกำใหญ่
อ่า ประกำประกำต้นตระกูลนะครับผม
ปูนตระกูลเราจะย้ายเราก็ยังไม่ย้ายเราก็
อ่า ครับ
ว่าอย่างนั้นแหละให้ลูกหลาน ให้มันสะดวกเขาทั้งพุ่นทั้งโน้นน่ะลูกหลานหลายคนก็มีช้าง
อ่า ครับผม จะจะได้ จะได้ไปมาหาสู่กันนะครับผม
ลูกหลานอยู่บ้านกระเบื้องก็มี
อ่า
บ้านกระเบื้องก็มีบ้านพิมานพลเงินบ้านสำโรง ข้าวม่วงก็มีถ้าเราจะเอามาไว้ที่บ้านของเราลูกหลานทางน้องก็ลำบาก
ครับ ครับผมก็ต้อง
เราลำบากดีกว่าอย่าให้คนอื่นจะให้ลูกหลานเขาลำบาก
อ๋อ อ๋อนี่นี่เป็นวิสัยทัศน์ของคุณตานะครับผม
เออเราลำบากก็ช่างมัน
อ่า วิสัยทัศน์คุณตานี่มีกว้างไกลมากเลยนะครับผม
เรา เราไปได้เรามาได้
ครับผม
สมัยนี้สมัยรถ
ครับผม
แต่ประกันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราลำลึกถ้าเรา เอ่อนาจริงๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ขอให้มีศีลธรรม
ครับคุณแม่
ครับผม
เอ๊ไม่คุ้นเลยเพราะว่าตัวหนังสือเขาสีเขียวเนาะตัวหนังสือเราไม่มีสักทีเลยสีเขียวเนี่ย
รักษาปากรักษาคำพูดคำจารักษาแล้วก็ปฏิบัติให้ดีที่สุด
ย่าให้ช้างทุกเชือกนะครับจากคุณแม่นิชาภา
ท่านจะเมตตา
หกมาที่หกแถว
ท่านจะเมตตาเราท่านจะ
ที่หกแถว สิบสองมาครับผม
ให้เรามีอยู่มีกิน ไปไม่รู้
ครับผม
ช้างไม่มา
เดี๋ยวไปดูไป
อ้าว
ไปดูบัวบานครับพาคุณตาไปดูบัวบานหน่อยครับผม เออนี่ครับบัวบานเขา สุดหล่อครับผม อ่า โอ้ หน้าใหญ่ครับผม อ่า อ่า คุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยครับผมก็มีความเชื่อฟังคุณตาดีครับ <laughs> เออเสียงเสียงดังฟังชัดครับผม คุณตาเชือกไหนลำพูนเชือกไหนไพบูลย์ครับ
ไอ้บุญลำพูน
นี่ลำพูนนะครับโอ้ เมื่อก่อนเห็นผอมๆเล็กๆนะครับคุณตา
โอ้ยขาตะกระจง
ตอนตอนที่อยู่พัทยานะครับผมตัวเล็กๆอันนี้หนาตึ๊บเลยครับผม
มันใหญ่กว่าแม่นั้น
ครับ นี่เมื่อก่อนนี่แม่ไพบูลย์ก็จะหนาครับผมสูงใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ดู พุงใหญ่เลยครับผม อันนี้แม่ลำพูนลำพูนนี่กี่เดือนแล้วครับท้องกี่เดือนแล้ว แม่ แม่ลำพูนนี่ก็ท้องสิบแปดเดือนแล้วนะครับผม น่าจะใกล้คลอดแล้วครับ อ่า แม่ไพบูลย์ก็ท้องเหมือนกันนะครับผม แต่น่าจะหลัง หลังแม่ลำพูนครับแม่ไพบูลย์โอ้หนาตึ๊บเลยครับ โอ้ดู อ่า <laughs> เอาดู <laughs> อ่า เอาคุณตาทำอะไรคุณตา <laughs> คุณตาทำอะไร <laughs> ให้ให้บูบานให้โชค <laughs> เออเนาะนี่น้องนาโนครับผม <laughs> อ่าคุณตาลง ลงของให้ ลอตเตอรี่ครับผม ให้มีโชคมีลาภนะครับผม อ่าน้องชื่นใจครับ เป็นพี่เป็นพี่ใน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 ซุ้มนะครับผม อืม อืม นี่บัวบานครับบัวบานโอ้ โอ้ดู ดูดู พี่ชื่นใจโวยวายครับชื่นใจโวยวายเห็นกล้วยครับผม อ๋อ นี่ครับบัวบานพระเอกพระเอกของซุ้มเขียวครับผม อ่าสุดหล่อ ดูอ๊บอ๊บ อ่า อ่า โอ้ดูชื่อพี่ชื่นใจ อยาก อยากกล้วยครับ โวยวายใหญ่เลยครับชื่นใจ อ่านาโนครับนาโน โอ้ยจ้องใหญ่เลยครับพระเอกของเรา <laughs> เห็นคนแปลกหน้าเลยจ้องเลยครับ <laughs> อ่า ทำเบิดหาเสือกไว้อยู่นี่
ครับผม
ยามอันนี้มีมีมีสั่งผู้อื่นมาอยู่นำบ่
บ่ครับมีแต่ของเจ้าของ
มีเป็นของเจ้าของ
มีของเจ้าเดียว
แล้วเขามาไล่นำซื่อๆ
บ่ครับคือมือบ่บ่บ่มีครับ
บ่มีบ่
มีแต่ไล่ของเจ้าของซื่อ ให้เขามาเอา หญ้านำมือ
อ๋ออ๋อ
หญ้าเอากล้วย
ให้เอายาซื่อๆ อ่ะ เออ ฟานหัวเอ้ยหัวระวังเด้อละหัวน่ะ สิยางตำง่าเด้ ข้าตะกมกวดขยะแล้วมันหัวตำง่าได้
ป้องอยู่ในแตกอย่างเงี้ย
<laughs> สร้างไม่ได้เฮ็ดหรอกครับมะยางไปส้นเอง <laughs> เร็วๆนี้ก็จะ ได้เห็น ครอบครัวสมาชิกของครอบครัวนี้อีกเชือกหนึ่งนะครับผมสิบแปดเดือนแล้ว เมื่อได้ได้ยินว่าเมือกออกอะไรใช่ไหมครับผมปานหัว
นายกประมาณนี้ครับผม
อ่า ออกประมาณนี้ครับออกนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ ออกมากับเยี่ยวครับ
อ่า
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะคลอดวันไหนนะครับคง
น่าจะกลับตัวแล้วครับ
อ่าเป็นช่วงกลับตัวใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ก็นอนเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
นอนเฝ้าครับเฝ้าเรื่อยๆ
ครับ อ่าตอนกลางคืนนอนอยู่นี่ไหมครับ
ก็นอนครับผม นอนบ้างกลับบ้างครับ
เนาะ ไม่นอนนอนนอนนี่หรือนอนซุ้มใหญ่
นู่นนู่นครับนอนนู่น
นอนซุ้มใหญ่อ๋อครับ
นอนนี้นอนไม่ได้ไม่มีที่นอนครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวก็กลับไปนอนที่ซุ้มใหญ่นะครับผม มานี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ครับมาวันเว้นวันครับ
วันนั้นวันอ่าครับ โอ้ชื่นใจโวยวายใหญ่เลยครับอ่า